ใส่ไม่ใช่จังได อยากอยู่แต่ข่อยบ่มีก็สิเว้าจังซี่ตัว หลวงตาก็ได้ยินแต่จังซี่ เนาะ ข้าน้อยก็อยากอยู่แต่หากบ่มีเพิ่นว่า เห็นบ่ เพราะฉะนั้นนั่นทานบารมีจึงเป็นไปเพื่อ บารมีข้ออื่นๆให้สมบูรณ์บริบูรณ์ เฮาสิมาเดินโยกมนั่งภาวนาได้ก็เพราะมีอยู่พอมีใช้ บ่ได้เดือดร้อนอีหยังเกินไป จังซี่นะ เพราะฉะนั้นครับผู้ใดให้ทานมาดี ดีอีหลีว่าซั่นเถาะให้ทานมาคักแล้วก็ สมบัติในโลกมนุษย์เกิดขึ้นรอคอยบุคคลผู้มีบุญ เกิดท่าไว้เลยเงิดบ่ บ่ได้หากะได้บัดนี้ แม่นบ่พระจิวา คันบ่หามันสิมีบ่ คันเว้าพื้นปัจจุบันไม่ต้องหาก็มี เห็นบ่ มันเป็นจังไดติเกิดมาแล้วในวงตระกูลพ่อแม่เพิ่นมีไว้ถามเบิดแล้ว ยังไม่ได้หาเงินเลยแต่มีสิทธิ์ใช้เงิน มีสิทธิ์ใช้สิ่งของนั้นๆด้วยความสะดวกสบายเบิด เห็นบ่ บ่ได้หาได้นี่ ชาตินี่หั่นว่าจะเกิดมาเถาะ ยกตัวอย่างเช่น พ่อแม่มีเงินอยู่หมื่นล้าน ใครจะไปเกิดในวงตระกูลนี้ได้คนตนีเกิดได้ไหมบ่มีสิทธิ์ แผนกขี้ที่นี่บ่มีสิทธิ์เว้าสรุปสั้นๆแต่ผู้ที่ให้ทานมาดี มีสิทธิ์ได้ เพราะกฎแห่งกรรมมันจัดสรรให้เอง เมื่อไปเกิดในตระกูลที่มีเงินหมื่นล้าน พอลูกเกิดมาเท่านั้นเอง ชื่อว่าเป็นทายาทในกองเงินหมื่นล้าน ถ้าแบ่งกันบัดนี้ พ่อแม่สิแบ่งให้ลูก แบ่งทรัพย์สมบัติก็ต้องแบ่งให้ลูกนำ ตามกฎหมายบังคับไว้เลย เห็นบ่ อันนี้คือกฎแห่งกรรมที่สร้างไว้ดีและเป็นแนวนั้น ว่าแนวใดก็บ่เป็นแนวอื่น เป็นแนวนี้ <laughs> ว่าท่านต่อ เห็นบ่ คันว่าลูกสองคน มีเงินอยู่หมื่นล้านวงตระกูลนั่น พ่อแม่เอาคนละ 3,000 ล้าน ลูกเอาคนละ 2,000 ล้าน ก็เป็นหมื่นล้านพอดีเห็นบ่บ่ได้หาเลยนี่ กฎแห่งกรรมเนี่ย มัน จำแนกแจกสรรให้อย่างนั้นเลย คันผู้ใดบ่ให้ทานบัดนี้ อยู่ในโลกนี้ข้าเจ้าก็บ่อยากไปใกล้ แม่นตัว เบิ่งผู้ใดขี้ถี่นี่คันตายปุ๊บ ก็บ่มีผู้ใดอยากไป จักเป็นอีหยังบุหรอ หลวงตาไปแต่ละงานก็เบิ่งอยู่เด้ บุญเพิ่นสร้างมาจังใดก็เบิ่งเบิ่งอยู่ก็บ่ว่าหยังดอกเรื่องกฎแห่งกรรมมันจัดสรรให้ บางคนบ่อยากไปเอื้อเฟื้อเกื้อกูลผู้อื่นบ่เจ้าของพอมี กูบ่เงิดไผเพิ่นว่า บ่จะเป็นมาโลด เกือบบ่มีผู้ไปใกล้เลยเห็นบ่ มันเป็นปานนั้นอีหลีใด บ่แม่นเรื่องธรรมดาเด้นี่ อยู่ในโลกนี้เขาเจ้าก็บ่ไปใกล้ปานใด แล้วเขาเจ้าก็ยังเว้าพื้นอีกเว้าพื้นจังได จะไปใกล้ แต่หมากาย หน้าบ้านแล้วยังบ่พอใจเพิ่นว่า เห็นบ่ ปานนั้นอีหลีใด บัดนั้นจำเป็นมาเห็นบ่ ชีวิตเมื่อจำเป็นมา น้ำใจไม่มีให้ผู้อื่น กฎแห่งกรรมจัดสรรให้กรรมอันนั้นกันกระแสจิตผู้อื่นไว้บ่อยากไป เป็นแนวหันใด บัดนี้ตายแล้วบัดนี้ ผู้สิหามไปเผาก็ยาก สิไปเก็บกระดูกก็ยังยาก เศษบุญให้ก็ยังยากอีกเห็นบ่ คือผัวบางคนตาย5 ปียังพอได้แจกเข้าหาอยู่ เนาะ เห็นบ่ บัดนี้คันบอกมาเกิดเป็นมนุษย์เป็นนั่นไหนว่าไว้เกิดเป็นอบายภูมิซะก่อน คันไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็บ่มีผู้อยากเลี้ยง เห็นบ่ เห็นแหละไม่ได้แส่ไล่โหลดเห็นบ่ บัดบางโตเคยเฮ็ดมาอยู่ให้ทานนั่นแต่ว่าเดี๋ยวความหลงก็เลยไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน แต่ว่ามีผู้เลี้ยงดี ดีดีกว่าคนบางคนอีกหลวงตาเบิ่ง โพดอีหลีแล้วก็เจ้าเลี้ยงหมาก็ดีแหม เบิ่งในเบิ่มเลี้ยงหมาเนี่ยเนาะ บ่เว้าผู้อื่นดอก เอาขึ้นรถนะขึ้นมันก็กระโดดวับรถเบิ่งแน่ แม่นญาติเจ้าของบ่น้อหรือแม่นผู้ใดเนาะมาอยู่เกิด มาอยู่นำหลวงตาว่าเนาะ โอ้ยแล้วเธอให้น้ำหมาผู้ใด ขึ้นหอดหมา เห็นบ่ จังซี่นะหลวงตาไปอุบลเนาะไปซื้อของอยู่ร้านหนึ่ง <coughs> ห้องฟิต ออฟฟิศเขาเจ้านะเจ้านายเพิ่นอยู่ในหันเฮ็ดบัญชีอยู่หัน โตมันโตใหญ่ๆหมาโตบักใหญ่ดำๆนอน เมบอยู่อันโตใหญ่ๆนั่นห้องแอร์พุ่นน่ะ เห็นบ่ ไผซูนก็บ่ได้เด้นั่น แพงขึ้นหยังนี่ คันไปอยู่วัดบางวัดกับหมามันเฮ็ดบุญมาแน่อยู่ได้บางเทื่อ แต่ว่ามันถักโดยความหลงมันก็เลยเกิดเป็นหมา คือหลวงพ่อใหญ่บอกมันฟังเนาะขนาดอุปัชฌาย์ยังเกิดเป็นหมาเงิดบ่ อุปัชฌาย์ <laughs> บัดนั้นหลงขึ้นมามันไปเกิดเป็นหมาอีหลีใด หลวงพ่อมันไปอยู่วัดผิดว่าซั่นเพิ่นเป็นอุปัชฌาย์พระเดชพระคุณหลวงพ่อ มันมีหมาตัวหนึ่งว่าซั่นหลวงพ่อเพิ่นว่า พอคันที่มีบวชนาคเนี่ยมันสิแล่นมาโหลน แล้วก็ย่างก่อนอีกต่างหาก ย่างก่อนหลวงพ่อก่อนคณะสงฆ์ที่เขาโบสถ์ ไปฮอดแล้วหม่องอุปัชฌาย์ผู้ใดมันนอนนั่น ไปฮอดหมู่ปับลงปับอวยหน้าออกมาคือกับเพิ่นเป็นอุปัชฌาย์นี่ หลวงพ่อเพิ่นว่า ว้ายว่าซั่น พระเดชพระคุณหลวงพ่อเพิ่นก็พิจารณาเบิ่งเบิ่งก็คักแล้วหล่อนโอ้ยว่าซั่น อุปัชฌาย์ตัวนี่เพิ่นว่า มาเกิดเป็นหมา พระมาเกิดเป็นหมาเงิดบ่ ขี้ข้านล้อมบนที่เหรอ เผลอล้อมบนที่เหรอ โมหะหลายๆเป็นหมาได้ใด เมื่อหนึ่งว่าท่านหลวงพ่อเพิ่นเลยว่าโอ้ย รู้ตนมันก็เลยสอนมันจังหน่อยก่อนเพิ่นว่า บัดที่เข้าโบสถ์มันก็ ออกมาก่อนโลดเด้ย่างออกก่อนเลย หลวงพ่อก็ย่างไปย่างไปไปหอดก็เลยก้มใส่มันจับหูมันจังหน่อย อุปัชฌาย์ปาราชิกเพิ่นว่า กอกหูมาเลย หางหลอบหูหลูบอาย บ่มาอีกจักเถื่อเลยว่าซั่น เห็นบ่ อุปัชฌาย์ปาราชิก บ่แม่นธรรมดาเด้ อันนี้ว่าเพิ่นอบายสัตว์ก็ดี แต่ว่าคันผู้ใดให้ทานด้วยความหลง คันไปเกิดเป็นสัตว์กับมิตรผู้เลี้ยงดี ดีต่อยก็บ่ได้ คือสมัยก่อนไปสอบอยู่ เมืองอุบลสอบบาลีนะมันมีอยู่วัดหนึ่งเดี๋ยวเจ้าอาวาสเพิ่นก็แพงหมาอีหลี พระเณรไปหอด คันไปไล่หมาเพิ่นหมาข่อยได้พะนะเจ้าวาดมา อย่าไปไล่มันได้พะนะพูดมันนอนอยู่ ใต้โตหมู่พุ่น ผู้ใดไปหอดก็ไปกราบพระ บ่แม่นกราบหมาเด้ แต่ว่าหมามันอยู่ทางหน้าหั่น คันไปกราบเจ้าอาวาสก็อยู่ทางข้างเพิ่น เห็นบ่ อันนี้เราทำให้ทานด้วยความหลง โมหะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ไปเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน เฮาสิเห็นเป็นจังซี่คันโตใดบัดนี้มันบ่ขี้ถี่หยังมามันบ่เฮ็ดบุญเฮ็ดทานหยังมา บ่มีผู้อยากเลี้ยง อันนี้ว่าพื้นสัตว์เดรัจฉานเฮาเบิ่งเอาแต่ละโตละโตนั่น บางเทื่อมันเป็นญาติเฮาก็มี เห็นแล้วโอ้ยรู้ตนพันว่า แพงคือลูกคือเต่าในบาดนี่ จังซี่นะอันนี้เฮาเบิ่งเอากฎแห่งกรรมมันจัดสรร เป็นแนวหั่น จังซี่นะ เนาะอันนี้ว่าพื้นการให้ทาน คันมาเกิดเป็นคนก็คือเว้าเพิ่นฟังนี่แหละ เนาะคันขี้ถี่ ก็ ลำบาก คันมาเกิดในโลกมนุษย์ก็ไปเกิดในผุนตระกูลขอทานผุน คันมันขี้ถี่คักอีหลีก็ดี เห็นบ่ แต่คันผู้ใดบริจาคทานมาตามสมควรแล้วก็มาสู่โลกมนุษย์ ทรัพย์สินเงินทองทุกอย่างเกิดขึ้นรอคอยบุคคลผู้มีบุญ หาธรรมดาธรรมดาก็พอใส่พอใจ คันเฮ็ดไว้หลายอีหลีก็คือหลวงตาเว้าบันฟังสะดวกเบิดสุอย่าง เพราะฉะนั้นหั่น เฮาจะเห็นมนุษย์โลกเฮานี่มีเบิดสุสิ่งสุอย่าง สมเด็จพ่อแสดงไว้เบิด กัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตาม เหตุคือกรรมที่ตัวเองสร้างไว้นั่นเอง จังจีนาเพราะฉะนั้นมื้อนี้หลวงตาเนาะ ประกาศอนุโมทนาครูบาอาจารย์ญาติโยม ทำบุญทำกุศลมา ก็แล้วก็เพื่อเว้าทำความเข้าใจว่ามันเป็นความจำเป็น ความเสียสละเอื้อเฟื้อ คนเฮาสิหักกันแพงกันผัวเมียสิหักกันแพงกันย้อนความเอื้อเฟื้อนี้เอง ให้กันก็ให้ด้วยน้ำจิตน้ำใจ พี่น้องสิฮักกันแพงกันฮอดมื้อล้มมื้อตาย ก็เพราะความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลซึ่งกันและกันนี่แหละความเอื้อเฟื้อทางกายความเอื้อเฟื้อทางวาจา ความเอื้อเฟื้อทางจิตทางใจ มันก็เลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดความ เอิบอิ่มในจิตในใจฮักกันแพงกันจนฮอดมื้อสุดท้าย ขนาดตายไปแล้วยังคือทอดคือทอด ความดีเพิ่นสร้างไว้ คือพ่อคือแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ามานี่ล่ะ เว้าจังใด ก็บ่จบบ่สิ้นคุณของพ่อของแม่ ยากลำบากส่ำใดทุกข์ยากปากหมองส่ำใด พ่อแม่ก็บ่เคยถิ่มลูกปล่อยให้ลูกตาย พยายามไปหาอยู่หากินมา คันแม่อยู่เฮือนดูแลลูกพ่อก็ไปหา ปูหาปลาหากุ้งหาหอยหากบหาเขียด หาหน่อไม้หาอยู่หากินมา เอามาดูแลกัน นี่ มันก็เลยเป็นเหตุให้เกิด ความประทับใจ เมื่อเกิดความประทับจิตประทับใจมันก็เลยเหตุให้เกิดความผูกพัน แม้ตายไปแล้ว ก็ชื่อว่ายังบ่ตาย ผัวก็สร้างเมียก็ตามพ่อแม่ก็ตามลูกหลานก็ตามพระราชามหากษัตริย์คือกัน คนเบิดโลกเนี่ยคันผู้ใดสร้างสมอารมณ์คุณงามความดีไว้ อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วแม้ตายแล้วก็ชื่อว่ายังไม่ตายสมเด็จพ่อตรัสไว้จังสัน อัปปมัตตานมียันติ ประโยชน์ตนทำไว้สมบูรณ์แล้วประโยชน์ผู้อื่นทำถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทแล้ว เป็นจังสันเพราะฉะนั้นเฮาทุกคนทุกคนครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกนาม ญาติโยมทั้งหลายแม่ชีแม่พราหมณ์ มีอย่างเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน การเว้าการจากะยะกะโศกโหกหาก คอยเว้าคอยจาเอา ถึงว่าสิ เป็นอะไรก็สร้างคอยเว้าคอยจาคอย บอกคอยสอน เอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันอยู่จังสิ หลวงตาว่าชีวิตของความเป็นมนุษย์เฮากะ สมบูรณ์บริบูรณ์แล้วกะสมควรโดยประการทั้งปวง อยู่ในโลกนี้ก็ดี จากโลกนี้แล้วไปกะไปดีไปดีจังสินะ เพราะว่าโลกมนุษย์เป็นภพภูมิที่ทุกคน มาท่องเที่ยวเสาะแสวงหาค้ากำไรชีวิตคือบุญเพราะฉะนั้นหลวงตาปรารภมา ก็สมควรแก่โอกาสและเวลาเนาะด้วยอานุภาพบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์คุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวง ที่พระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่ชีแม่พราหมณ์ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายที่มาแล้วนี่ก็ดี ไม่ได้มาก็ดีที่เราท่านทั้งหลาย ได้มีโอกาสศึกษาและเรียนภาคเพียรประพฤติปฏิบัติธรรมมาให้ทานรักษาศีล เจริญเมตตาภาวนามาทั้งหมดทั้งสิ้น เมื่อเราสร้างสมอารมณ์คุณงามความดีทุกประการแล้วหลับตาลงสักนิด สำรวมจิตให้มั่นคงเป็นสมาธิน้อมจิตให้เข้าถึงบุญกุศลบารมีธรรม น้อมบุญกุศลบารมีธรรมให้เข้าถึงจิตถึงใจ เมื่อจิตใจของเราท่านทั้งหลายสมบูรณ์บริบูรณ์ไปด้วยบุญด้วยกุศลแล้ว จิตใจของเราจึงจะเบิกบานแจ่มชื่นผ่องแผ้ว แล้วเราค่อยน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9พร้อมด้วยบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า ทุกๆพระองค์ที่สวรรคตไปแล้วพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ที่สิ้นพระชนม์ไปแล้ว น้อมเกล้าถวายเป็นพระราช